หุยอยากกินน่ะ
หมึกกระตอยปะเนี่ยหมึกกระตอยปะ
หมึกกระตอยก็มี
เขาเรียกหมึกกระตอยไหมครับ
อันนี้ขายปลาหมึกใช่ไหมคะขายยังไงคะ
อ๋อ
เอากล่องหนึ่งผสมกล่องหนึ่งเอาแบบถ้วย
เออ
แบบถ้วยมันผสมได้ไหม อ้าวงั้นเอาชุดใหญ่ใส่ถ้วยชุดหนึ่ง
อืม ชุดเล็กถ้วยเท่าไหร่ครับ แล้วชุดใหญ่100อ๋อ
มันรวมได้ไงชุดใหญ่อะเราจะได้ทั้งไข่หมึกแล้วก็หมึกกระตอยให้ดูค่ะน่ากินมาก
นี่ อันนี้คือหมึกกระตอยแล้วผสมกับไข่หมึกนี่ ราดเลยครับพี่
ราดเลยค่ะราดนี่เลยค่ะราดอยู่กำแพงเพชรจ้ะ
ราดเลยราดเลย <laughs>
<laughs> ราดเลยไม่ได้กินนะ
โอ้ย
อู้น้ำจิ้มสีแซ่บมากอ่ะขอบคุณค่ะอันนี้หมึกกระตอยแล้วก็ไข่หมึกทอด
ขอบคุณครับ เอ อ
นี่
เดี๋ยวมาลองชิมดู ขอลองชิมหน่อย
ถ้วยนี้ 100 บาท
หมึกกระตอยหมึกกระตอย เฮ้ย
นี่
อืม
ไม่ลงแซ่บ เฮ้ยน้ำจิ้มเขาแซ่บมาก
อืม
ทุกคนอร่อยมาก
เฮ้ยหมึกกระตอยกินเพลินมากอ่ะ ไข่อร่อยไหม
มันตัวเล็กๆไข่หมึกอร่อย มันหนึบๆดี
ลองกินไข่ดู
เอาจริงๆนะซีฟู้ดอะถ้าน้ำจิ้มไม่แซ่บนะเอาไม่อยู่นะ
อืม
อันนี้น้ำจิ้มซีฟู้ดแซ่บมาก หมึกกระตอย หมึกกระตอยอร่อยมาก
นี่เขามีปูด้วย
ปูทอด
ชอบอะไรหมึกกับไข่
ชอบทั้งสอง
อืม
อร่อยมากแล้วชอบน้ำจิ้มซีฟู้ดเหรอ เด็ดมาก
ให้หมึกกระตอยอร่อยอ่ะตอนแรกว่าจะชิม <laughs> กินจริงจังแล้วคราวนี้
กินเลย
อืม